สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กับครูปามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับหรมและครนกันค่ะ ซึ่งเทคนิคในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ว่าข้อไหนควรที่จะหาหรม หรือว่าครนนะคะ มันมีเทคนิคหรือว่าคำใบ้อยู่ในโจทย์เนาะซึ่งถ้าในโจทย์ปัญหาหนูเจอคำว่า มากที่สุด ยาวที่สุด ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด อย่างมากที่สุดอะไรเงี้ย ข้อนี้จะไปหาหรมทันทีเนาะส่วนถ้าเกิดหนูเจอคำว่า น้อยที่สุด สั้นที่สุด พร้อมกันอีกกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย โจทย์ปัญหาในข้อนี้ก็จะไปหาครนค่ะ อันนี้คือเทคนิคในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ที่เกี่ยวกับหรมและครนเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ข้อ1เขาบอกว่าครูต้องมีหนังสืออย่างน้อยกี่เล่ม จึงจะนำมาแจกให้นักเรียนจำนวน 12 คนหรือ 30 คน คนละเท่าเท่ากันได้พอดี โจทย์ในข้อนี้นะคะคำใบ้อยู่ที่คำว่า อย่างน้อยค่ะ อย่างน้อยเนาะดังนั้นโจทย์ข้อนี้เอาไปหาครนนั่นเองค่ะวิธีทำหาครนเนาะใส่เครื่องหมายหารสั้นไปเลย12 30อะไรที่สามารถหาร 12 และ 30 ได้ก็คือ 3 นะคะ3ก็3ก่อน3คูณอะไรได้ 12 คือ3คูณ4 3คูณอะไรได้ 30 ก็คือ3คูณ10 ตอนนี้เหลือ 4 กับ 10อะไรที่สามารถหาร 4 กับ 10 ได้อีกก็คือ 2 นั่นเองนะคะ ก็หารต่อค่ะ เอา 2 มาหารต่อ2คูณอะไรได้ 4 ก็คือ2คูณ2 2คูณอะไรได้ 10 ก็คือ2คูณ5ตอนนี้เหลือ 2 กับ 5 มีอะไรที่สามารถหาร 2 กับ 5 ได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะถ้าเกิดไม่มีเราก็สิ้นสุดการหารค่ะ ดังนั้นหาครนค่ะครน ของ 12 แล้วก็ 30 ก็คือ3คูณ2คูณ2คูณ5ซึ่งเท่ากับ 60 นั่นแปลว่าครูจะต้องมีหนังสืออย่างน้อย 60 เล่มนะคะ จึงจะนำมาแจกให้นักเรียนจำนวน 12 คนหรือว่า 30 คนคนละเท่าๆกันได้พอดีเนาะดังนั้นตอบ ครู ต้อง มี หนังสือ อย่างน้อย60เล่ม นั่นเองนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าเชือก3เส้นยาวเส้นละ24 72และ56เมตรตามลำดับต้องการตัดแบ่งเป็นเส้นยาวเท่าๆกันและยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้โดยแต่ละเส้นต้องไม่เหลือเศษโจทย์ถามว่าจะต้องตัดเชือกให้ยาวกี่เมตรนะคะซึ่งข้อนี้คำใบ้ในโจทย์ปัญหาอยู่ที่คำว่ายาวที่สุดตรงนี้เห็นไหมคะยาวที่สุดดังนั้นโจทย์ข้อนี้เอาไปหาห.ร.ม.ค่ะ หาห.ร.ม.นั้นวิธีทำ จะไป24 72แล้วก็56ซึ่ง24ครูแทนให้เป็นเชือกเส้นที่1นะคะ72ให้เป็นเชือกเส้นที่2แล้วก็56เป็นเชือกเส้นที่3จากนั้นเรามาหาห.ร.ม.ค่ะอะไรที่สามารถหาร24 72และ56ได้ทั้งหมดนั่นก็คือ8นะคะ8 8คูณอะไรได้24ก็คือ8คูณ3 8คูณอะไรได้72คือ8คูณ9และ8คูณอะไรได้56ก็คือ8คูณ7ตอนนี้เหลือ3 9แล้วก็7หาอะไรที่สามารถหารทั้ง3 9และ7ลงตัวซึ่งไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วก็เราก็สิ้นสุดการหารค่ะ ดังนั้น ห.ร.ม.ของ24 72และ56ก็คือ8นั่นหมายความว่า จะต้องตัดเชือกแต่ละเส้นเนี่ยให้ยาว8เมตรนะคะซึ่งเป็นการตัดที่ยาวที่สุดแล้วเนาะดังนั้นตอบ จะ ต้อง ตัด เชือก ให้ยาว8เมตรนะคะซึ่งแต่ละเส้นเนาะจะยาวทั้งหมด8เมตรนะเชือกเส้นที่1นะคะจะตัดแบ่งได้ทั้งหมด3เส้น เชือกเส้นที่2เนาะจะตัดแบ่งได้9เส้นนะคะและเชือกเส้นที่3จะแบ่งได้ทั้งหมด7เส้นนะคะซึ่งแต่ละเส้นจะยาวเท่ากับ8เมตรเนาะ ข้อต่อไปนะคะโจทย์มีอยู่ว่ามีส้ม42ผลมังคุด49ผลและละมุด84ผลต้องการแบ่งออกเป็นกองให้ได้กองที่ใหญ่ที่สุดกองละเท่าๆกันโดยไม่ให้ผลไม้ปะปนกันจะแบ่งส้มมังคุดและละมุดได้กองละกี่ผลและได้ทั้งหมดกี่กองข้อนี้มี2คำถามนะคะดังนั้นเรามาดูก่อนค่ะวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าข้อนี้เอาไปหาห.ร.ม.หรือครน.นะคะ คำใบ้ของมันอยู่ตรงที่คำว่า อะไรคะคำว่าใหญ่ที่สุด นี่ตรงนี้เห็นไหมใหญ่ที่สุดนั่นแสดงว่าข้อนี้เอาไปหาหรมค่ะ นั้นวิธีทำ เราจะมาหาหรมกันเนาะ ใส่ไปเลย42 42 49แล้วก็84ซึ่ง42ก็คือส้มนะคะ มังคุด49ผล แล้วก็สุดท้ายละมุดค่ะ84ผล เรามาหาอะไรที่สามารถหาร42 49แล้วก็84ได้ลงตัวนั่นก็คือ7นะ7คูณอะไรได้42ก็คือ7คูณ6ค่ะ7คูณอะไรได้49ก็คือ7คูณ7และ7คูณอะไรได้84ก็คือ7คูณ12ตอนนี้เหลือ6 7แล้วก็12นะคะอะไรที่สามารถหาร6 7และ12ได้ลงตัวทั้งหมดซึ่งไม่มีนะคะถ้าไม่มีแล้วเราก็สิ้นสุดการหารค่ะ ดังนั้นหรม ของ42 49แล้วก็84ก็คือ7นั่นแสดงว่าแต่ละกอง จะมีผลไม้คือ7ผลนะคะ ซึ่งโจทย์ถามต่อว่าและได้ทั้งหมดกี่กองนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราแบ่งส้มเป็นกองนะคะ กองละ7ผลจะได้ทั้งหมด6กอง นะถ้าเราแบ่งมังคุด ออกเป็นกองกองละ7ผลจะได้ทั้งหมด7กอง และถ้าเกิดเราแบ่งละมุด เป็นกองกองละ7ผลจะได้ทั้งหมด12กองดังนั้นเขาถามว่าโจทย์ถามว่าจะได้ทั้งหมดกี่กองดังนั้นเราก็นำ ผลไม้ที่เราแบ่งแต่ละกองมาบวกกันนะคะ นั้น จะได้ ทั้งหมด เอา6บวก7บวก12ก็จะเท่ากับ25กองค่ะซึ่งแต่ละกอง จะมี ผลไม้แต่ละชนิดอยู่ที่7ผล นะคะดังนั้นข้อนี้ตอบ ได้ กองละ7ผล และ ได้ ทั้งหมด25กอง ดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าที่โรงเรียนของพลอยมีการสอบวิชาคณิตศาสตร์ทุกๆ 12 วัน และมีการสอบวิชาภาษาอังกฤษทุกๆ 9 วัน ถ้าพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน โจทย์ถามว่าพลอยจะได้สอบทั้งสองวิชาพร้อมกันอีกวันที่เท่าใด คำใบ้ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือคำว่าพร้อมกันอีก นั่นแปลว่าข้อนี้เอาไปหาครนเนาะ นั้นเรามาหาครนกันค่ะ12 แล้วก็ 9 นะคะ อะไรที่สามารถหาร 12 และ 9 ได้นั่นก็คือ 3 นะคะ 3คูณอะไรได้ 12 ก็คือ 3คูณ4 3คูณอะไรได้ 9 ก็คือ 3คูณ 3 ตอนนี้เหลือ 4 กับ 3 มีอะไรที่สามารถหาร 4 กับ 3 ได้ ซึ่งไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สิ้นสุดการหารแค่นี้ ดังนั้นครน ของ 12 แล้วก็ 5 ก็คือ 3คูณ4คูณ 3 เท่ากับ 36 นั่นแปลว่าอีก 36 วันพลอยจะได้สอบทั้งสองวิชานี้พร้อมกันนะคะ ซึ่ง พลอยสอบไปพร้อมกันเมื่อวันที่ 5 กันยายนเนาะซึ่งเดือนกันยายนมีทั้งหมด 30 วันนะคะ ดังนั้น เหลืออีก 25 วันก็จะสิ้นเดือนกันยาแล้วนะ ดังนั้นต้องขึ้นเดือนใหม่ใช่ไหมคะวันนี้กันยายนเหลือแค่25 วันนะคะ ก็จะสิ้นเดือนกันยายนแล้วก็เอามาลบกันดูเหลือ 11เหลือ 11ดังนั้นถัดจากเดือนกันยายน ก็คือเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นพลอยจะมาสอบพร้อมกันอีกทีคือวันที่ 11 ตุลาคมนั่นเองค่ะ ตอบ พลอยจะได้สอบ ทั้ง สองวิชา พร้อมกัน อีก วันที่ 11 ตุลาคม